ครับสวัสดีครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะ สนามหนองกุงกระต่ายครับอนันต์ออนทัวร์ พาพ่อแม่เอื้อยน้องมาเบิง ราคางัวเบิงบรรยากาศภายในสนามนะครับเนาะมื้อนี้มีงัว ดีราคางามสำใดนะครับกับเบิงไปพร้อมกันนะครับเนาะซึ่งช่วงแรกกับอนันต์ออนทัวร์ก็ ลงไปให้เบิงแล้วนะครับเนาะนี่ก็คือช่วงที่สองนะครับครับขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามาติดตามนะครับเนาะครับท่านใดที่เขามาติดตามใหม่ก็ขอฝากช่องอนันต์ออนทัวร์นำเด้อครับ กดไลค์กดแชร์อย่างไรก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม แล้วก็กดรูประฆังนะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะอันนี้ครับช่วงที่สองเบิ่งต่อไปเลยนะครับเนาะช่วงที่สองนี่สนามหนองกุงกระต่ายนัดวันที่เก้าพฤศจิกายนนี่ราคางัวสิเป็นจังไดครับตัวงัวสิมีตัวงามตัวถือตาราคาถือใจบนเนาะครับเนาะขัดมากจากได้ถ้ามีเบอร์มีโทรก็โทรมาเนาะครับขัดว่ามีก็เบิ่งมวนๆเพื่อนๆไปเนาะครับเนาะนี่ครับนี่โอ้วางนี่มีแต่งามๆนะครับนี่โอ้อันนี้งัวแม่ตัวนี้งามครับราคาเท่าไหร่นะครับนี่
แม่ลูกนะครับ
ใส่ลูกมันนี่ใส่ โอ้เนี่ยโอ้ลูกเบิกแดงแป๊ดเลย เอาแม่ลูกครบนี่ห้องอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ห้าสิบสามครับ
ห้าหมื่นสามโอ้มาเบิ่งลูกหน่อยจักหน่อยนะครับนี่ เบิ่งลูกเพิ่นนี่โอ้แดงเพศผู้นะครับเนาะ แดงแป๊ดเลย ลูกแดงแป๊ดเพศผู้นี่แม่เพิ่นเนาะครับเนาะนี่ สูงก็อยู่สี่ร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับเนาะลูกแม่ ห้าหมื่นกว่านะห้องเนาะครับเนาะ
ลูกเถิกเลยครับ
ครับลูกผู้ผู้ลูกเพศผู้เพิ่น ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกสองครับ
ลูกที่สองโอ้ลูกงามลูกงามแม่นี่ให้ลูกดีเอาครับพี่น้องอยากได้งัวแม่ลูกให้ลูกดีๆจังซี่ก็โทรมาหาเพิ่นได้นะครับ มีมีเบอร์ติดต่อบ่เนาะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
สามเก้าเจ็ดศูนย์
สามเก้าเจ็ดศูนย์โทรมาเบอร์นี้ได้แม่ลูกนี่เนาะ แม่นี่ให้ลูกดีครับงัวมาตะบันได้นะครับนี่
ว่าจะจะถูก
จตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดนะครับเนาะ โอ้ครับ มื้อนี้แม่แม่เดียวนี่บ่ครับมื้อนี้ มาคมเดียวนี่บ่มื้อนี้
นี่ครบหนึ่งครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นจูงอยู่นี่เนาะ อ่าสามารถถามน้ำเพิ่นได้เนาะเอามาเบิ่งโคมนี่ต่อไปนะครับเนาะนี่ อันนี้ก็โคมแม่ลูกคือกันครับนี่อันนี้ลูกเพศ เมีย อันนี้ลูกเพศเมียนะครับนี่เจ้าของเพิ่นจูงอยู่นะครับอันราคาเท่าไหร่นะครับโคมนี่
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าอ๋อครับลูกลูกแรกมันบ่ครับนี่ลูกแรกนะครับนี่เอาเบิ่งมุมดีมุมเดียวนะครับเนาะมุมทางนั้นย้อนแสงครับ ห้าสิบเก้า นี่ครับ สูงร้อยสามสิบชนชนนี่เนาะครับแม่เพิ่นน่ะ ห้องราคาหาสิบเก้าแม่ลูกลูกเพศเมียลูกแรกเด้อครับนี่ลูกแรกแข้งขาเล็บอ่ะ นมโอ้นมดีแม่นี่นมดี ลูกสีแดงแป๊ดเทือกกันครับกระโทรมาเบอร์ เบอร์นี้นะครับเนาะ โอ้คนละเบอร์ เอาเบอร์เดียวกันเนาะอ่าโทรมาเบอร์เดียวกันกับแม่นี่นะครับเนาะนี่ครับนี่ โทรมาเดียวกันกับแม่นี่นะครับมาตา อ่าบ้านเดียวกันเพิ่นมาน้ำกันนะครับเนาะ สามารถโทรได้ โอ้วางนี่มีแต่งามเจ้าของคนไปใส่หมดน้อยเนาะตรงนี้มันหนาเท่นี่ ตอนนี้งัวแม่ เอาเบิ้งมึงเบิ้งงัวแม่ขาวนะครับเนาะ ขาวโอ้โหจังน้อยสามเบิ้งราคาเพิ่นที่ห้องสำเร็จเนาะแม่นี่เนาะ สูงครับสูงร้อยสี่กว่า แม่นี่ห้องเท่าไหร่เนาะครับแม่นี่ เจ้าของเพิ่นกำลังมาครับนา
ท้ายแม่นี่นะครับ
นาโหนกนู่นดีเนาะนะตัวเนี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้เจ้าเดียวกันบ่ โอ้เจ้าเดียวกันเนาะเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่นี่ก่อน
งวงยาวบาซินนี่
เอาครับเบิ่งเบิ่งแม่นี่แม่บักใหญ่บาดนี่ ประเภทสายหูนะครับเด้อพี่น้องที่มักสายหูครับ งัวแม่นี่โค้งสร้างใหญ่นะ เล็บเท่าตีนดีหมดพี่น้องมักสายหูจักหน่อย มีให้เบิ่งครับมื้อนี้ แม่นี่ไปได้สองสามทาง ไปได้สองทางเนาะครับเนาะไปบามันก็ได้มาหูก็ได้เนาะครับเนาะนี่เบิ่งดากเพิ่น โอ้เครื่องเพชรดำครับ ราคาอยู่เท่าไหร่เนาะครับนี่
เปิดไว้อยู่หกหมื่นครับ
เปิดไปหกหมื่นสูงร้อยสี่ร้อยหกสิบอยู่เลยเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งจากช่วงท้ายครับนี่เพียง เหยียบสิเลยหัวผมเนาะ แม่นี่สูงร้อยหกสิบจักสี่หกสิบสองหกสิบสามเนาะครับเนาะ
ครับ
แข้งขาดีนะครับแข้งขาบ่มี บ่มีเปียวบ่มีบาดเด้อครับพี่น้องแม่นี่ แม่บักไงครับโค้งสร้างเงา ครับ ท่านใดที่มักบอกใหญ่ๆแบบนี้ครับ ติดต่อมาหาแม่นี่ได้เลยนะครับเนาะ หกสิบเท่าไหร่ครับเปิดไป
เปิดไว้หกหมื่นครับ
เปิดไปหกหมื่นซื้อนี่บ่
ครับ
อ่าหกหมื่นซื้อครับแม่นี่อยากพี่น้องอยากได้แม่ใหญ่ๆเงาสิก็โทรมาหาเพิ่นได้นะครับเนาะโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สามห้าเจ็ดเก้าครับ
สามห้าเจ็ดเก้า งัวมาแต่ตับบ้านไหนเนาะครับ
หัวอยู่บ่อระบือครับ
โอ้อยู่บ่อระเบือเนาะครับนี่โอ้ใหญ่หนาเงาครับ กับแม่ขาวๆอันมาหมองเดียวกันบ่
มาหม่องเดียวกันครับ
โทรมาเบอร์นี้เลยเนาะ
โทรมาเบอร์นี้เลย
โอ้มาเบอร์เดียวกันอันแม่นี่ห้องเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้สามหมื่นห้าร้อยครับ
สามหมื่นห้าร้อยครับอ่านี่แม่นี่สามหมื่นห้าร้อยเด้อพี่น้องนี่ตัวเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ สามหมื่นห้าร้อยโทรมาเบอร์เดียวกันนี่เนาะ
ครับ
โอ้มาเบิ่งงัวขาว ขาวเงางามครับบัดนี่ ติดโบสพร้อมเรียบร้อยเนาะแม่นั่นแม่นบ่พอ แม่นตัวเดียวนี่ โอ้สองตัวกันงามทั้งสองตัวเลยอันนี้แม่สาวบ่ครับนี่เฮ็ดจังได แม่สาวหนาอินเตอร์เลยเนาะหนางาม แม่เพิ่นกระทบมาเลยครับนี่
นั่งเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งเนี่ยนั่งเบิ้ง
เอามาเบิ่งเบิ่งลึง อันนี้ลึงยาวมากจะพูดนะครับลึงยาวมาสุดปัดผิดเลยเนาะครับเนาะ
ปลายหูดำหีดำ
เครื่องเพชรดำเนาะเบิ่งกกขา โอ้ขาไงถ่ายงามถ่ายสวย
เหยียด
แม่นี่ไอ้เพิ่นท่านขึ้นไปเนาะครับตัวนี้
ยังยัง
นั่งอยู่เนาะ เป็นงัวสาวนะครับเนาะ โครงสร้างดี สีขาวหน้าสวย เอาเพิ่นลาครับนมนมดีนะครับนะนมสีเต่าดีๆเลยครับนี่
น้ำดี
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้ สี่เก้า
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าเด้อพี่น้องตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับนี่ พี่น้องอยากได้ตัวนี้สี่หมื่นเก้าไปเป็นแม่พันแม่บอกแม่คอกแม่คายครับเอาไปเลี้ยงไปเกี่ยวเอาเนาะเอาแนวมันเนาะครับเนาะแล้วโทรมาหาอีพอ
ศูนย์
พอสุด
แมน
เบอร์อะไรเนาะครับพอ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
หกสี่แปดสี่
หกสี่แปดสี่
แม่ขาวแม่หนึ่งขายไปอำเภอพิมพ์แหละมือบาดขึ้นนี่
ครับ มือมือมือนั่นบ่
มือนี่ละเออไป
โอ้มือนี่มันเถอะ
ไปบอมือนั่นไปส่งอยู่หันมือมือสนามทัพยูเขาซื้อนั่นนะ
โอ้ โอ้ครับ
ซื้อวัดละ
วันนี้เรียนตัวเดียวมือนี่
บอตัวนี้ครับตัวตัวไหม
โอ้ตัวนี้ทำไมเนาะ
นะ
เฮ้ย
ตกเขาอยู่ใส่
ตัวก็ขายแล้วครับ
อ๋อ
เมื่อ พกอันนี้ขึ้นถามหาขึ้นพกไก่ถามหา
นักเลงไงเนาะ
คือคนหาเจ็บคาซีนเหรอ
โอ้ยขาเจ็บขาติดหัว
แต่ว่าขึ้นสมมติหาเก็บคาซีนเหรอเนี่ย
เจ็บขาติดหัวเจ้าไหน
โอ้ เอาแม่นี่นาสนนะครับนี่ นาพะนะเครื่องเพชรดำนะครับเครื่องเพชรดำโอ้
เสียที่หีดำมาใส่
นี่แล้วเจ้า
ขันนี้ว่าดำค่อยเนี่ยขันนี้ขาว
อันนี้แหละคนมัก
สิบ่ขายมันเจ็ดแสนก็บ่ขายขันนี้ขาว
อันนี้คนมักขันดำเลยคนมัก
แม่นว่ะ หมอบางทีขาวเนาะพอได้ไปเรียกนะ
อันนี้อันนี้โบทเท่าอีกตัวนึงนะครับใกล้กันกันนี่ครับ
พอได้หยัดเรียก
นี่โบทเท่าอีกตัวนึงนะครับเนาะ โบทเท่านี่ราคาเท่าไหร่เนาะนอกจากของเพิ่นอยู่ใส่หน่อยหน่อย
เออมา
ราคาเท่าไหร่นะครับนี่
ไม่เห็นไหนจ้ะ
โอ้พุ่นเจ้าของ เออโบทเท่าครับโอ้พี่เจ้าของเพิ่น <laughs> โบเบิ้งโบทเท่านี่ราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
สี่หมื่นสี่
โอ้สี่หมื่นสี่ครับอ้าวพี่น้องสนใจอยากได้ง้อเท่าโบทนะครับเนาะ สี่หมื่นสี่ ทรงลูกดีให้ลูกงามครับสีนี่ทรงนี่นะครับเนาะหน้าอินเตอร์ แข้งขาดีเหมือนนะครับสี่หมื่นสี่พี่น้องอยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นเนาะ
ห้องที่เดียว
เอาทองสี่เดือนแล้วบ่ครับโอ้อันทับยังไว้หน่อยเนาะ
ใจเย็นครับ
ใจแอน ทับใจแอนเจ้าใจแอนนะครับเพิ่นทับใจแอนไว้มีใบมีเบือมีหลอดเนาะ
มีครับมีครับ
เอาพี่น้องงัวตัวนี้ทับไปแล้วมีใบมีเบือมีหลอดนะครับเนาะ โบทเท่าราคาสี่หมื่นสี่อยากได้โทรมาเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์สองสี่ศูนย์
ศูนย์สองสี่ศูนย์ครับ
ห้อยชาติ
โทรมาหอยชาติด้วยครับเด้อโอ้ไม่นี่ก็หุ่นทรงองค์เอวงามดีครับนี่ สมส่วนดีนะครับเนาะนี่ ยืนโก้ยืนงามนะครับ อันของพอสุดนี่ก็งามครับเบอร์โตเบิ่งก่อนนะครับนะ สองแม่นี่มีเบอร์มีราคาให้สุดโตนะครับเนาะมักตัวใดก็คอยโทรมาครับเนาะ มื้อนี้บรรยากาศภายในสนามรู้สึกว่าสิบางไปไว้ครับ ช่วงนี้หัวจะสามโมงเองครับเนี่ยงัว มือเศร้าหนาตึบช่วงนี้บางครับซื้อขายกันดีนะครับนัดนี้เนาะ ครับซื้อขายกันแบบ ลงรถมาจับเสียกจับเสียกซื้อขายกันเลยนะครับโอ้ขายดีครับนี่ พี่น้องอยากมาซื้อมาขายกันมาได้เนาะครับเนาะ สนามหนองกุงกระต่ายนะครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ สนามเพิ่นก็เปิดทุกวันที่สี่เก้าซึ่งวันนี้มื้อนี้เป็นวันที่เก้าด้วยครับเด้อนัดวันที่เก้านะครับเนาะ สี่เก้า สิบสี่สิบเก้ายี่สิบสี่ยี่สิบเก้านะครับเนาะ นี่ครับสนามเพิ่นเปิด ตามวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเนาะพี่น้องสิอยากมาซื้อมาขายกันมาตามวันเวลาที่อ่านั่นออนทัวร์บอกไว้นะครับเนาะ หลายท่านหลายคนก็ ก็จะเคยมาแล้วแหละนะครับเนาะ สำหรับท่านที่มาเบิ่งใหม่ที่ท่านได้เคยมากะนี่แหละครับ สามารถมา มาสัมผัสได้นะครับเนาะ มาสัมผัสบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะครับเนาะนี่ นายหอยมาหลายขึ้นกันครับมื้อนี้คนมาซื้อก็หลายเบาบางไว้นะครับเนาะ เอาพาเบิ่งงัวไปเรื่อยนะครับเนาะ อ่านี่มาเบิ่งงัว เพศผู้ อันนี้มันงัวไทยเฮาบ่นอนครับนี่ยังไง
ว่าผสมด้วย
อ๋อลูกผสมเนาะ
ติดติดติด
มื้อนี้มาจากตัวครับมื้อนี้
ติดแม่ยศ มันเนี่ยมาสี่ตัวไอ้ขายไปแล้วสองตัวนี้ขายแล้วเหลือคู่นี้
โอ้ตัวนี้ขายแล้ว
แม่ตัวนี้สองตัวนี้รายละยี่ห้าไอ้สองตัว
ไล่ละยี่ห้า
ครับห้าสิบลดได้อยู่ครับนิดหน่อย
ก็คือ สองตัวนี้ห้าสิบ
ครับลดได้ลดได้นิดหน่อย
แต่ว่ากำไรเออแต่ว่าไอ้ลดได้อยู่
ครับลดได้
เอาครับ
ลดได้ครับ
ซื้อไปก็มีกำไรแน่นอนครับนี่
มีครับมีครับหัวผูครับใหญ่ใส่ครับเลี้ยงแป๊บเดียวแล้วครับ
ทรงนี่ตัวนี้บ้านไอ้สนเขาเนาะ
ยังเลยครับ
ตัวนี้ค่อยสนไม่ไหมเอาเป็นง้วนน้อยทั้งสองตัวเนาะ
หัวหน่อยครับครับเดือน
เอาพี่น้องสายเลี้ยงสายขุนนะครับนี่
เนื้อหนังดีครับ
ซื้อไปเลี้ยงซื้อไปขุน
รายละยี่ห้า
หากำไร
เนื้อหนังดีแข้งขาใหญ่ไว้ใหญ่เขาเดียวเขาเดียว
ทรงนี่ใหญ่ไว้ดีเนาะเอาตัวนี้ เพิ่นนี่ท่านถึงกันหาเดือนบ่หน่อยเนาะ
ยังงวสี่เดือนประมาณห้าเดือนอะไรงวประมาณห้าเดือนเนี่ยงว
โอ้ประมาณนี้เนาะ นี่มันน้อยๆอยู่ก็สิว่านี่
โตดีเลยงวโตดีดี
ลำโตดีเพิ่นนี่เนาะลำโตดีหนาดี
โตดีล้ำโตดีหนังดีเนื้อดีเชื่อง
โอ้เขาทาเขาทาแล้วบัดนี้
เชื่อง
เออ
เชื่องครับ
แต่ว่าเพิ่นนี่ออกแดงๆจังหน่อย
ครับตัวนั้นสีได้ครับสีได้
สีได้แต่ว่าตัวนี้
ตัวนี้ได้
ตัวนี้มัน
โค้งหน่อยหนึ่งครับเป็นมันยาวลำยาวหน่อยหนึ่ง
ตัวนี้หนังหนาดีเนาะ
หนังหนาหนังหนาหนังหนา
หรือยาวดี เอาครับตัวละยี่สิบห้าครับ
บ่แพงครับบ่แพง
ต่อได้อีกครับเนาะ
ต่อได้ครับต่อได้นี่นะ
อ่าครับโทรมาเบอร์นี้ครับบัตรเนี่ยโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ครับศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
ห้าสองสามห้า
ห้าสองสามห้า
ครับ
งัวมาตาใส่เนาะครับนี่
หัวตาอยู่ในอำเภอยังศรีสลัดเขาเนี่ยครับ
งัวมาตาย่างศรีสุราษฎร์เนาะ
ครับงอในพื้นที่เขาเนี่ยแหละ
ใกล้ๆกันนี่
บ่บ่บ่กล้าขามไปเอา บ่กล้าขามไปเอาทางไกล
<laughs> บ่กล้ามาตาอื่นมาไกลเนาะเอาครับงัวเอานี่รับรับรับประกันเนาะ
ครับรับประกัน
ยังบ่ทันมีโรคเด้อครับเด้อ
รับประกันครับบ่มีหยังครับบ่มีหยัง
งัวเอาหน้าเชือกสาไอสารคามหน้าเชือกไป
พยัก
ไปยากไป
เขาเฮา
ร้อยเอ็ดนี่ครับงัวยังปลอดดีสู้สู้บ้านเนาะ
ครับบ่มีปัญหายังงอบ่มี
ครับครับยังบ่ทันมีโรคมีภัยเนาะ
ครับผมครับ
โอ้ตัวนี้ใหญ่หนาเถอะ ถ้าเจ้าของเพิ่นทั้งใดนี่
ไปทางไหนพูดเนี่ย
<laughs> เอาตัวใดมีเจ้าของก็สิถาม
นี่แหละนี่แล้วเราถามมึงทางไหนบุผมมาถามหลายแล้วเนี่ย
ตัวเนี้ย
เนี่ยมันขายเลยสักไหนบุ
คนมาถามแล้วแต่เจ้าของมาอยู่โอ้เอา
มันขายแล้วไป น่าจะขายแล้วมั้งครับกันไป
เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ <laughs> เอามาเบิ่งเมียสาวนี่เมียนี่แม่นึงนี่พอลุงเราจุงอยู่นี่เพิ่นสิพอลุงเราจะห้องสไดเนาะนี่เนาะแม่นี่เนาะ อันนี้ก็พอ
ท่านท้อง
โอ้งัวยังแม่สาวอยู่เนาะ ราคาเท่าไหร่เนาะพอ
ซื้อก็ว่าจะขายสามหา
โอ้ว่าสิขายสามสิบห้าเนาะโอ้เป็น
พันหา
ยังบ่ทันถึงราคาเนาะ <laughs> ก็ให้สามสิบเอ็ดห้าร้อยนะครับเพิ่นไม่กับบ่ทันถึงราคาเสียวเนาะ แต่ว่าอยากได้สามสิบห้าแล้วเนาะ
สิรุดแน่อยู่
แต่การรุดได้เนาะขันต่อเอาเอาครับ ปลายมันหา แข้งขาเล็บดีนะครับแม่นี่ดีอ่าลำตัวใส่ได้ความสูงเพิ่นก็ร้อยสามสิบกว่า ยังบ่ถึงร้อยสี่เนาะครับเนาะ ร้อยสามห้าร้อยสามหกประมาณนี้เนาะครับเนาะ ลำตัวใส่ได้แข้งขาก็ขาใหญ่ดีก็ขาหลัง อานาโนกนุ่นดีใส่ได้ อ่ะครับพี่น้องมักอยากได้ก็จังค่อย โทรมาหาพ่อลุงนี่พ่อลุงมีเบอร์บ่เนาะพ่อ
นี่อยู่ผมจำไม่ได้ครับ
เออจำเบอร์บ่ได้
อืม
อันงัวเฮาอยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านหน้าขามครับบ้านปากกันบกพานหน้าโพน
โอ้บ้านนาขามนี่เนาะฝากประพันธ์นี่เนาะ อยู่อำเภอนาโพเด้อครับเด้อนี่ว่าตัวนี้อยู่อำเภอนาโพครับ ราคานี่ครับนี่ เอาเช็คราคางัวผูงัวเถิกสู้ฟังครับเท่าไหร่พอตัวนี้
ตัวนี้ ว่าจะได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน
โอ้สี่หมื่นเจ็ดพัน
เขาให้สี่หมื่นหกพัน
ขาดกันอยู่พันหนึ่ง
ครับ
โอ้ขาดกันอยู่พันหนึ่งนะครับตัวนี้ บ้านถึงกันยังพันเอาเนาะ จักปีแล้วเนาะพอตัวนี้งัว
สามปี
โอ้สามปีได้แล้วเนาะ
ครับ
เหนือมาแล้วครับนะเอามาพองัวแม่อีกตัวหนึ่ง
เออนี่
งัวแม่ตัวนี้ห้องเท่าไหร่พอ
ห้อง สี่สองเขาให้
สี่สิบสอง
เขาให้สี่หมื่น
คอยแต่สี่หมื่น
อ่า
การเลยบ้านเอา
ว่าท่านเอา
เอาครับมาเบิ่งแม่นี่บัดนี้ครับเป็นตาเลี้ยงบ่พี่น้องเนี่ยเอาสี่สิบสองนี้พอแล้วห้องไว้เนาะอันนี้ครับเป็นงัวแม่สาวมั้งพอเนาะ
แม่สาว
แม่สาวเอานมเอาทาอยู่ ปีนเล็บก็ดี ปากนานี่ครับเบิ่งเอาเอาใส่ได้อยู่แล้วครับเป็นหูพอดีพอดีเนาะ
ครับ ครับ
ขาก็ใหญ่พอสมควรครับ สี่สิบสองพี่น้องอยากได้เอาไปเป็นแม่พันธุ์ ก็โทรมาต่อมาเสือเอานะครับแม่นี่เนาะอันอีพอมีเบื่อบ่ เดี๋ยวครับกำลังสิเอาเบอร์อยู่ครับนี่แม่นี่โอ้หางดีครับนี่ หางดีเครื่องเพชรดำนะครับเนาะ เครื่องเพชรดำ ลำโตใส่ได้ครับลำโตใส่ความสูงอยู่ร้อย สี่สิบเข่าร้อยสี่สิบนะครับอันนี้ครับโทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ อันนี้ว่าก็ไปโทรมาหาพ่อยายอินเนาะ
ครับ
พ่ออินบ้านโคกกุงตำบลโนนแดงบ่ระบือครับงวดตัวนี้ อ่าเบิ่งเบอร์โทรเบอร์แรกนี่บ่พอ
เออมันสนขันวันนั้นก็โทษเขาสองเบอร์กันเบอร์หนึ่ง
โอ้โทรมาสองเบอร์สามเบอร์ก็ได้ครับนี่ผมมีมีเป็นมีหาอยู่สามเบอร์ต่อกันเลยครับนะ มักเบอร์ใดก็ค่อยโทรมาเบอร์ใดไอ้เบอร์ติดก็โทรอีกเบอร์หนึงนะครับเนาะนี่ครับเบอร์โทรก็
ครับ
ศูนย์หกห้า หกหนึ่งสามเจ็ดแปดสี่สองอ่านี่ครับเบอร์หนึ่งครับ อ่าต่อไปเบอร์ที่สองก็ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งสามแปดแปดอันนี้เบอร์หนึ่งครับ เบอร์ต่อมากับเบอร์ที่สามครับศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดนะครับ ติดเบอร์ไหนเบอร์ไหนบ่ติดก็โทรอีกเบอร์หนึ่งเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่าโทษได้ครับ
โทรเลยบ่เอาติ
บ่ไว้ให้พอ
เจ้อ่านเอาไปนำจื้อได้อยู่หรอกติ
<laughs> บ่ครับจื้อเพิ่นจื้อได้อยู่ครับนี่ ผู้เพิ่นสิซื้อเพิ่นก็สิมาเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นจื้อเอาอยู่ เอาเบิ่งราคาผูอีกจักตัวครับนี่งัวผู ตัวนี้เขาทาอยู่ครับนี่รูปรออยู่ <laughs> งามอยู่ทรงงามครับตัวนี้ทรงงาม ที่ถามเบิ่งนี้พอเล่าสิขายเท่าไหร่น้อยเนาะ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าโอ้ สามหมื่นห้าหาเนาะ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับปลายมันหาสิบห้าด้วยครับนี่ ต้นมันกับสามหมื่นโอ้ตัวนี้หนังหนาดีครับนี่ หนังหนาล่ำขาใหญ่ สวดทรงอ้าวได้ได้ครับเนี่ย งวดจากปีเนาะพอตัวนี้
ปีนี่แล้วครับขอหาปี
ที่เขาปีนี้เนาะพอเนาะโอ้เป็นงวงงามครับนี่ เชื่องดีบ่เนาะนะ โอ้คุณดีอยู่ตัวนี้เนาะคุณดีครับนี่ อืม สามหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับเนาะ ตัวนี้งามเลยครับรูปรอลำตัวดียืนสวย ขาตรงนอก ขาหลังกันใหญ่ครับนี่ขาหลังใหญ่เบิ่งบรรทายเพิ่น เบิ่งรอบๆครับเบิ่งรอบๆตัว ความสูงก็สิเข้าร้อย มันถึงร้อยสี่ครับร้อยสามกัว อายุเข้าปีหนึ่ง นะครับราคาหาสามหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่มัก อยากได้ก็จะค่อยโทรมา หาพอนี่เนาะพอเนาะจะพอมีเบอร์บ่เนาะพอ เบอร์ใดพอ
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเก้าหก
สามเก้าหก
สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปดนะครับเบอร์นี้ งัวผูตัวนี้ครับนี่ส่งดีๆงามๆนี่ครับนี่ ถักมาได้นะครับเนาะ บรรยากาศเช้านี้มื้อนี้ครับบางครับว่า ว่าคนสื่อหลายครับ ว่าเขามาแป๊บเดียวบางแป๊บจังปังครับเนาะนี่มันนี้ก็สิย่างไปเบิ่งทางงัวไฟสายครับเราสิได้ขายน้ำมูบ่เนาะนี่เนาะมื้อนี้เนาะไฟสายนี่เนาะครับก็สิย่างไปถามนี่ครับ โซนไฟสายอยู่นี่ปู้กำลัง กินข้าวโพดอยู่ครับไฟสายกำลังกินข้าวโพดอยู่ ปู้ท่านท่านเดียวเห็นกล้องไปเนาะนี่เนาะ นี่ครับง้อไฟสายอยู่ช่วงนี้นะครับสิมาถามเราเบิ่งมื้อนี้เราได้ขายดีบ่มื้อนี้ครับเราสิมาจากตัวนี้เด้สายกำลังย่างมาพอดีสวัสดีครับยายสาย โอ้ไม่ยังก็ต้องมาหายายสายนะครับมา ขาดบ่ได้ครับมาสนามเนี่ย
ได้ขายมันนี่ได้ขายห้าตัว
<laughs> มื้อนี้ได้ขายหาตัว
ครับครับเดี๋ยวตัวร้อยสองร้อยก็พอได้ค่ากับเขา
เอามาจากตัวพอมื้อเนี่ย
มันนี่มาสามสิบสองตัว
ป๊าด เอามาสามสองสามสิบสองตัว
ครับสนามอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
ใครอยากได้ก็มาซื้อเอา
ครับ
เออถ้าซื้อเลี้ยงวัวแล้วก็มาขายต่อให้ผมก็ได้
ครับ
เออถ้าไอ้คนร่ำรวยเขาไม่เลี้ยงก็ไม่เป็นไร
อืม
<laughs> อันนี้ผมก็หากินอย่างนี้นี่ตัวหนึ่ง
เอาผ้าเบิ้ง
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้จักบาทไง
อันนี้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าโอ้ตัวนี้สองหมื่นห้าเรื่องว่าเมีย
ตัวนี้สี่หมื่นสิบห้าร้อยกับแม่ลูก
สี่หมื่นสิบห้าร้อย
อ่า
แม่ลูกลูกมันสีนั่นบ่
นอนอยู่
โอ้ลูกนอนอยู่เนาะครับ
ครับ
เอาสี่หมื่นสิบห้าร้อย
ตัวนี้สามพันห้า
ตัวนี้สามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้าตัวผู้แพงกว่า
ต้นมันเท่าไหร่ต้นมันเท่าไหร่
สามหมื่น สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้า
ครับ
สองตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่า
ตัวนี้ก็สองหมื่นห้า
ตัวนี้สองหมื่นห้า
ตัวนั้นหมื่นเจ็ดพันห้า
ต้นหมื่นเจ็ดพันห้า
ตัวนั้นสองหมื่น สองหมื่นหกพัน
ตัวนั้นสองหมื่นหกพัน
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพัน
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพัน
ตัวนี้สองหมื่นสี่พัน
ตัวนี้สองหมื่นสี่พัน
เอาตัวนี้ไปลุงตัวนี้ไปลุงตัวนั้นก็ได้นี่ ลุงตัวน้อยไปนี่นี่ก็สองตัวเลย
ตัวดังๆกันเดียวบ่เนี่ยตัวดังๆแม่นบ่พอ
โบแมนของเขา
บ่แม่นเอาเอาไปเบิ่งมาเบิ่งอีก
มาพี่
เอาไปทางไหนครับวะ
มานี่
เอาครับยางน้ำกลยายสายไปนี่เลยครับบัดนี้ โอ้งัวหลายครับมื้อนี้แม่ยายสายเอามาหลายครับ
ลงทุนลงทุนเป็นแสนสองแสนขายเลยก็ได้ตัวละร้อยสองร้อย
<laughs> เอาละแม่
จ้างเขาเกี่ยวโลละโลละสามร้อยพี่ครับ
ครับ
ตัวนี้หมื่น สี่พัน
หมื่นสี่พัน
ขายลูกมาแล้ว
ขายลูกไปแล้ว
นี่ตัวนี้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าตัวขาวนั่น
ตัวนี้
ตัวนี้ก็แม่นติ
ตัวนี้สามหมื่นแปดใครจะเลี้ยงมาเอานี่สวยดีนี่ยาว
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูตัวนี้
ไง
หน้าหน้ารอดีตัวนี้
เออนาโน
เป็นเป็นงัวแม่เนาะ
เอองวแม่
ราคาเท่าไหร่พอตัวนี้
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันนะครับตัวนี้สามหมื่นเก้าพัน
ผู้ใดอยากเลี้ยงก็มาเอาเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ตัวหนึ่ง
เอาเบิ้งเบิ้งอีกเบิ้งอีกของไอ้สายเบิ้งอีก
นี่สามหมื่นห้า
ตัวนี้สามหมื่นห้า เมื่อสำนีเห็นบ่มือเนี่ย
ตัวนี้สามหมื่นสี่พัน
ตัวนี้สามหมื่นสี่พันมาเบิ้ง
ตัวนี้ม่านแล้วม่าน
มาเบิ้งตัวแม่ ตัวนี้ม่านเราพ่อใหญ่สาย
ม่านครับแล้ว
เอาใหญ่สายว่าตัวนี้ม่านแล้วครับสามหมื่นสี่พันบ่งัวแม่ม่านเนี่ย โอ้ราคาดีราคางามตัวนี้แม่ เอาครับพี่น้องมักงัวใหญ่สายตัวใดที่เล่าเอาผ้าผ้าเบิ้งมานี่หลายๆตัวนี่ มือนี้มาสามสิบตัวติ
สามสิบสองตัว
สามสิบสองตัวขายเราจักตัว
ขายแล้วหา
ขายเราหายังอีกหลายอยู่ตัวนี่
ล่องกวงล่องกวงกับขายอีกคือกัน
โอ้เอา
เราขายอะไรจักโตบ่หูจำจำนวนงัว
เอาบัดนี้ ถามเบอร์ใหญ่สายเนี่ยใครพี่น้องโทรมาซื้อ เบอร์ครับบัดนี้ พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนอยากได้เบอร์ใหญ่สายนะครับ มื้อนี้ก็สิ ถามให้นะครับบางนัดจะลืมถามให้เนาะ
บ้านนั่นเพิ่นมาบ่บ้านนั้นเราจันมาเอาสี่โตหมู่บ้านน่ะ
โอ้อ่านี่เบอร์ครับ
เอา มึง
นี่เบอร์สลักไปดีเลย
เอ่ออย่าจะไปให้เพิ่นเบิ่งมันจะหลายเพิ่นโทรศัพท์มันโก้โพด
โอ้ยบ่อายดอก <laughs> อันนี้ครับเบอร์
งูอันงูกดใหญ่ๆผมบ่เอาดอก
อืม ศูนย์หกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสองเจ็ดหกนี่ครับงัวใหญ่สายที่ผ้าวามานี่นะครับพี่น้องอยากได้เบอร์ใหญ่สายโทรมาต่อมาซื้อเอาน้ำเหล้ากับโทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะเบอร์ ศูนย์หกสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าสองเจ็ดหก เนี่ยสายอัน
เลยตัวแม่ก็ได้เลยตัวผู้ก็ได้
พี่น้องอันถามว่าพระยายสารอยู่บ้านใดพะนะเพิ่นอยากฮู้
ตำบลนาภูอำเภอยางศรีสุราษฎร์
บ่บ้านเลยบ้านบ้านบ้าน
บ้านนาภู
บ้านนาผู้เล่นบ่
ครับ
อยู่คุ้มใด
ไปเห็นถามเห็นโตเลยไม่ต้องกลัว
บ่ต้องว่าบ่ต้องย่านบ่พ่อ
เออ
ไปถามว่าว่าบ้านยายสายอยู่ไส
ว่าห้อยสายเดี๋ยวเขาโง่ทันที
ฮู้เลยเอาอยู่บ้าน
มาเบิ่งตัวนี้มาเบิ่ง
บ้านนาผู้ตำบลนาผู้อำเภอย่างอ้าวฮู้บ้านนั่นแล้ว
เบิ่งเนี่ยนี่แนม
ตัวนี้เบิ่งแล้วตัวแม่ลูกไหม
พี่พี่
เอา ปาดหลายแต่เบิ่งสองหลอพันหมดอยู่
ตัวนี้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
นะสวยดี
ตัวนี้สองหมื่นห้า
มาเบิ่งท้ายเบิ่งหน้าต่างผมแม่มันสวยงามฮะท่านผู้ชมมึง
ถ้าขางนี้มันย้อนแสงได้ไงนี่
เออนี่นะมันไงดี
มันย้อนแสงจากน้อยทางนี้
ซ่อนกระซังเป็นยัง
อืม อ่ะ บอกพี่น้องมาซื้อง้อน้ำมาเลย
ฮะ
บอกพี่น้องมาซื้อง้อน้ำ
ท่านอยากได้ก็มาหาห้อยสี่แปดสายทองเลยเด้อเอาแม่ลูกก็ได้เอาตัวเดียวก็ได้ตัวผู้ก็ได้เอาพร้อมๆไปถ้าเลี้ยงอ้วนแล้วก็ให้เดือนละพันครับไปเลี้ยง
เออ เอา
เอามาติดต่ออนันต์ออนทัวร์นี่แหละครับบ่ยาก เอออันทุกนัดแล้วมาสัมภาษณ์นี่แหละครับ
<laughs>
หมู่บ้านก็เจ้าหนึ่งก็ไปส่งสิบโตเจ้าหนึ่งไปส่งสี่โตบ้านดอกลำ
ไปส่งปทุมรัฐหมู่บ้านเนี่ย
อ่าครับ
โอ้กำไรดีตัวนี่เนาะ
เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ไปบ่ทันบ่ทันลงรถพวกล้อแล้วเด็กเลยตัวละพันหมุนแม่
เออเอา
ก็บ่ว่าเนาะ
เอาดีดี
เออ
ได้ทำได้ก็ดีเหมือนเนาะไงเนาะ
ครับ
เอาได้นิดได้น้อยก็ดื่มกันไปเนาะเอาครับพี่น้อง
ครับ เอาตัวละ
อยากได้งัวราคาดีๆงามๆงัวทรงไทยมันเนาะ
เงินเสียเหลือจากเลี้ยงก็มาเอา
มาเอาน้ำยายสายนี่เนาะ เอามาสิยำสายเบอร์
อ่า ครับคนนี้ที่เลี้ยงก็มาเอาเด้อครับ สนามเสียทงติดถนนลาดยางจากอำเภอนาเชือกไปอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยผ่านอำเภอยางศรีสุราษฎร์ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ อยู่ติดถนนลาดยาง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
เออวันที่ห้าที่สิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบทุกนัดแต่มาก่อนวันผมบอกวันหนึ่งวันที่ห้าก็มาวันที่สี่ถ้าวันวันที่สิบห้าก็วันวันที่สิบสี่
เขาก็นัดมือนึง มือนี้นัดวันที่เก้าเนาะ
วันที่เก้าถ้าวันที่สิบไม่มี
ปกติมันจะเป็นปกติจะเป็นวันที่สิบเนาะ
อ่า
แต่ต้องเขาวันที่เก้าอ่าครับเข้าใจตามนี้นะพี่น้องเนาะเขาก็นัดมือนึงนะครับ
ครับ ครับ วันที่ห้าที่สิบสิบห้ายี่สิบ วันที่สามสิบวันที่ยี่สิบเก้าวันที่สิบห้ากับวันที่วันที่สี่สิบสี่
อ่า
ถ้าสมมติข้องใจอยากได้ก็มาเอาเด้อ
ครับ
มาห้อยสายทองอนันต์ออนทัวร์นี่แหละสัมภาษณ์กัน
อ่ะ
เออ
นั่นนี่ก็ขอบคุณในสายหลายๆนะครับเนาะ
อีกจังน้อยก็เจ้าเขาดอกพี่น้องเพราะ
<laughs>
ไม่ได้กักมีแต่ปลาซิวมาเป็นน้ำไหลเลยก็
โอ้ยสิไปขอปลาซิวมาตำใส่บัก
ไม่ได้ดักไส้มันไม่มีเวลาไปดัก
ขามอยู่เด้ ได้ยินปะ สิมาสิไปขอปลาซิวอยู่
ตำใส่บักกอก
ตำใส่บักกอกบักขามไปแล้วแซ่บ
คนละคนก็กินดิบแซ่บได้ล่ะ
โอ้ยผมบ่กินสุกจักเที่ย
ใส่หมดแดงก็ดีใส่หมดแดงก็ดี
ใส่หมูแดงก็ได้แต่ว่า
น้ำมันก็ไล่สีคอนแล้ว
แต่ว่าใส่บักขามแม่งแซ่บครับ
อ่า
บักขามกับบักกอกเนี่ย
แต่ว่ากิโลเจ็ดบาทยังมาเนี่ยเขาก็ได้ออกไม่เป็นเป็นไปขายกิโลเจ็ดบาท
ตำปลาซิว เขาบ่ต้องขายขายแต่งัวพ่อใหญ่ใส่
อ่าคันว่าขายมันก็กินบ่เบิดก็ขายไปลาได้
<laughs> โอ้ยกินหมดก็แจกลูกปันหลานไปตัวเนาะได้หลายัไหม
อ่า คร บ ขายหมุนเวียนเป็นหนี้เป็นสินเขาคือกันเด้มาขางัวก็ได้
เออ เด้อฮะ
หากินไปตามดวงนั่นละ
ครับครับครับ
มื้อนี้ขายได้หาโตแล้วผมผู้เดียวนี่ละ
ครับครับผมครับผม
เข้ากันกำลังกวงลงกวงขายได้คือกัน
ครับครับครับ
รองนายกสันปะตองอำเภอนาเชือกเข้ากันเป็นหุ้นกับเขา
ครับ
เท่านั้นแหละครับคันสมมติจะได้ก็มาเอาสนามเสียธงบริการอย่างดีมาวันที่สามมาอาบน้ำมาท่าพรุ่งนี้เช้าวันที่สี่ก็ซื้อวัวก็ฝากคอกไว้มีรถรับส่งบริการถึงที่ถ้าถูกราคากันถ้าไม่ถูกราคาก็เหมาเอาแล้ว
อ่าครับขอบคุณหลายๆเด้อใจสายครับ โอ้แม่นี่ใหญ่ครับแก โอ้แม่นี่บักใหญ่เลย เพิ่นห้องไทยนะครับแม่ใหญ่ๆสิ เจ้าของบ่อยู่นำ โอ้ใหญ่สูงนะ เอามาเบิ่งตัวเจ้าของอยู่นำนี่ครับนี่เอาเพศผู้เอามาเบิ่งผู้น้อยจักตัวครับ
ยังไง
ราคาเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
หมื่นกว่านี่ละ
หมื่นกว่าโอ้นี่ครับ
อยากอายอยากอาย
ลำตัวยาวดีได้ดิเอาซ้ำนี่คนก็อยากได้อยากได้ก็มีนะครับนี่หมื่นกว่าบาท
แม่น้อยก็ได้แม่น้อย
แม่นั่นเท่าไหร่ครับแม่นั่น
น้อยนะ
เจ้าของเพิ่นใช่บ่นี่
ว่าเจ้าของก็บ่เห็นต้นนั่นนะผมมาถาม
แม่นั่นเจ้าของเพิ่นบ่อยู่พะนะ
มันซื้อขายกันห้องเงิน
<coughs> เนาะ
บ่ไม่เจ้าของบ่เนี่ย
<coughs> เอามื้อนี้มาอยู่แกนี่ครับแกอยู่กองอำนวยการนะครับนั่นนะครับ ก็สิปิดคลิปอยู่นี่แหละครับนี่
มันแม่นี่
ครับคลิปนี้ปิดสนามอยู่มุมนี้นะครับเนาะคลิปนี้นัดนี้ นกกรุงสนามนกกรุงกระต่ายครับปิดสนามอยู่อ๋อสวัสดีครับ ครับพุทธไอมาได้คลิปที่สองแล้วครับนี่ ขายเหมือนหรือเปล่าครับ <laughs> งัวอยู่ว่างไหนงัว โอ้ครับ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  ครับ มุ้ยคุณเห็นเท่าพ่อ ใส่งัวตัวไหนเนาะครับนี่ นี่บ่ งัวเมีย สองสองแม่เลยบ่ เท่าไหร่ครับตัวนี้ราคา สองตัวนี้หาหมื่น โอ้ครับสองตัวนี้หาหมื่นเนาะ ครับ งัวแม่สีนี่ทรงนี่นะครับนี่เพื่อนนี่ลารถบ่นอนบ่ลูกนี่ <laughs> หาหมื่น เราห้องไว้สองตัวนี่ อยากได้ก็โทรมาหาพญายหลอดเด้อครับนี่นี่งัวพอหลอดเนาะนี่ครับหาหมื่นงัวสองตัวนี้โอ้ทรงคือกันครับนี่ ทรงคือกัน อ่าลำตัวดีทั้งสองตัวแล้วเนาะ สูงก็สี่เข่าร้อยสามกว่าสี่เข่าร้อยสี่ทั้งสองตัวเลยครับนี่สองแม่โทรหายายหลอดเนาะยายหลอดเนาะเบอร์ได้
สาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้าครับโทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะนี่สองตัวแม่นี่สองแม่นี่เอาครับก็สิปิดคลิปอยู่นี่แล้วนะครับเนาะคลิปนี้นะครับเนาะเพราะว่าก็บ่อยากอยู่ดนบันไดนะครับเพราะว่า เฝ้าไปลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ คลิปแต่ละคลิปสัวสีลงในนี่ก็ใส่เวลาดนนะครับเนาะ คำทายฮอด ยี่สิบขึ้นไปหรือสามสิบสี่สิบหรือสามสี่ชั่วโมงแต่ละคลิปนี่เฮ็ดยังบ่แล้วนะครับเนาะ ไปทายใส่กะได้ลงรุ่นเข้าเจ้าสุดคลิปสุดคลิปนะครับย้อน ระบบมันมันซ่านะครับเนาะอันนี้ครับสนาม นี่มือนี่ปิดคลิปอยู่นี่นะครับเนาะอนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งงัว ขันมากกะทักได้เนาะครับขันมีเบอร์ขันบ่มักกะเบิ่งมวนเพิ่นไปเนาะครับเนาะเอาพอกันคลิปหน้าคลิปไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปอยู่ไปตายอยู่เลยอยู่เลยเฮ้ย